ห่วงแน่บ่มีห่วงแน่ของลุงไส้นี่
น้ำท่วมแล้วบ่ออก
ออกห่วงไหนไหม
เนี่ยของลุงไส้สิได้เรื่องแน่อยู่กับไหม
อ๋อนี่นี่ก็ของใหม่ของใช่
บ่ออกห่วงครับ
โอ้แค่ไปผมบอกเจ้าของขอใบนี่
อยู่หันละนุก เบิ่งข้าวน้ำท่วมมันได้งามอยู่แต่ว่ามันบ่ถอก
เห็นเขียวกับว่าดีใจว่าว้าว
เออ
อันนี้มันมีห่วงอยู่แล้วนี่ของลุงไส้
คันออกห่วงแล้วมันอันนี้อยู่แต่ว่าบ่ออก
นี่แม่มูนี่มันบอก
ตัวอันนั้นตายเลยว่ะน่ะ
นี่แม่
นี่
พอดอกพวกมันบอก
มันก็สิได้
ที่แรกก็ว่าบุ้ยเขาจะของเหลียเกี่ยวงามค่ะ
เออ
ไปออกมันบอก
เรายังว่ามันสิได้อยู่บ่ได้แล้วนี่มันบ่ถอกแล้ว
ไม่กินแล้วเอ้า
มันมันบอกพ่วงไหม
อืม
ก็สิได้ซื้อของกินแล้วมัน
บ่ถอกแล้วซื้อโลด
ซื้อไว้เลยบอกนะแม่นซื้อไว้
ซื้อโลดปะไหม
บ่ได้ดอกของเจ้าเป็นจั่งซี้บ่
ออกนะแม่นเบิ่งมือหัน
เป็นเป็นหนังสือกันหมด
แม่นบ่
เออเพราะว่า
เป็นเบิดนี่มันเป็นจั่งซี้
ที่แรก
บ่ถอกแล้ว
ที่แรกว่ามันเขียวผืน
เห็นเขียวๆว่าสิได้
เออ
บัดนี้ย่ำ
ของเจ้าเป็นยังไงเป็นคือกันนี่บ่
บ่บ่ได้เบิ่งคือกันนั่นเป็น
สิเป็นจั่งซี้มั้งนี่ไหม
เป็นเป็นคือกัน เป็นคือกันน่ะเห็นบ่
แต่ว่าของพญาไส้เริ่มมา
น้ำท่วม ลดลงแล้วบัดนี้
แต่ว่าของใหญ่มันมันอันนั้นที่พอของของใหญ่มันบ่ได้เป็นจังซี่มันก็บ่รู้คือกันเพราะว่า
บ่ถอก ออกจั่งซี้
บ่
ของใหญ่มันพ่นน้ำแหม
โอ้เจ้าบ่ได้ลงไปเบิ่งไม้อีกติ
โอ้ย
บ่ได้ไปลงไปเบิ่งมาอีกไหม
เป็นจั่งซี้บ่ได้ดอก
ลุงก็นะ
สิได้เกี่ยวให้งัวให้ควายมั้งนี่
ก็นั่งเกี่ยวให้งัว
แล้วมาเกี่ยวให้ควายเลยเนี่ย
งัว อืม
แต่ว่ารอเบิ่งก่อนคันบ่ได้ก็เกี่ยวไปให้ควาย
ข้อยว่ามันบ่ได้ดอก
มันสิรีบนะ
นี่ไหมมันออกแล้วมันสิบ่ตรงไหม
เออ มันเป็นรีบๆไปเลย
มันบ่ตรงแหมอีนางมาแล้วแกะเบิ่งบ่มีน้ำนมจังซี่แหม
บ่ได้
เราก็ยังดีใจแล้วว่าเราก็ได้ซื้อเขา
แต่เสียดายเนาะ
เออ
ไม้
ป่านนี้มันถอกมันบ่เป็นห่วงแล้วป่านที่แรกว่าโอ้ยเดี๋ยวเขาเจะของเดียบ่ตายนะหมู่บัดยามถอกมันบ่ถอก
ของใต้
เบิ่งอันนี้ก็บ่ถอก
มันบ่
อืม
เบิ่ง
มันบ่ถอกแหม
แต่เป็นจังซี่มันได้อยู่แล้ว
น้ำท่วมแล้ว
เอออันนั้นมันถอกแล้ว
เนี่ยมัน
ได้เอ้อได้น้อยเดียวนี่
ก็ได้น้อย
ได้ประมาณนี่คันแบบนี้ได้อยู่นี่
หมู่หันก็บ่ถอก
ได้ประมาณสอบอยู่นี่เป็น
บ่อยู่หันก็บ่ถอกคือกัน
เออ ไปทางบุญบ่ถอกแต่ว่าถอกอยู่นี่
บ่ถอกมันบ่เป็นห่วงแหมคันต้องรอเบิ่งมันบ่มีน้ำนมแล้วว่ะ